สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการมัดเชือกดาวเรืองนะครับ มาดูกันนะครับผม จากที่มาแบบนี้นะครับผมนะฮะ ตอนแรกที่เรา packing เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมัดหูเข้าด้วยกันนะครับ แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จับมันนอนหงายนะครับ นี่ อีกคู่หนึ่งนะครับก็จับ นอนหงายทับกันแบบนี้นะครับ นี่เอาก้านขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็วางทับนะครับเอาก้านทับก้านแบบนี้นะครับทับไปแบบนี้นะครับ โอเค อ้าวอันนี้ต้องใส่แพ็คติดมาหรือเปล่า นี่น่าจะแพ็คผิดมานะครับ สองด้านนะครับไม่เหมือนกันนะต้องแก้ก่อนนะครับ วิธีการมัดที่ถูกต้องนะครับต้องเอาก้านประกบกันนะครับสมมติเราแพ็คได้50ดอก1ถุงแล้วนะครับ สมมติเราแพ็คได้แบบนี้แล้วนะโอเคเราก็จับก้านประกบกันนะครับ แล้วเราก็มัด วิธีการมัดนะครับ ถ้าจะให้สวยหน่อยก็มัดทีละหูนะครับ มัดทีละหูนะครับ ถ้าจะให้สวยหน่อยนะมัดทีละหูแบบนี้ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าจะให้สวยหน่อยมัดทีละหูแบบนี้นะครับแต่ถ้าจะมัดให้เร็วหน่อย ผมจะแกะแล้วก็มัดใหม่ให้ดูนะครับ จะมัดให้เร็วหน่อยนะครับ จับแบบนี้เลยนะครับ จับเข้าหากันทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็มัดจับแบบนี้แล้วมัดเลยนะครับมัดเลยนะครับแบบนี้เลยมัดเลย นะครับ ประหยัดเวลามากครับแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ โอเควันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับการมัดเชือกแบบใหม่นะครับเร็วกว่าเดิมและสวยกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้นะฮะโอเค อีกอันหนึ่งนะครับที่มัดแบบนี้มานะผมจะแก้นะครับแล้วก็มัดใหม่นะครับมาดูกันนะ นี่นะครับ เราจับ เข้าด้วยกันนะครับแบบนี้นะครับสองถุงนี้จับเข้าด้วยกันนะครับแล้วมัดทีเดียวนะครับ มัดทีเดียว แบบนี้นะครับ นี่นะครับผมนะฮะ รวดเร็วทันใจนะครับไม่ช้าด้วยนะครับผม หลังจากนั้นก็ นะครับวาง ก้านหงายขึ้นนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับประกบเข้าไปนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ทำการมัดเชือกนะครับผม วิธีการมัดเชือกนะครับผมก็มัดเข้าไปเลยครับนี่ครับตามปกตินะครับ1ทบนะครับ2ทบนะครับ แล้วก็มัดหูนะครับ เราจะไม่ปล่อยแบบนี้นะ เราจะไม่ปล่อยแบบนี้นะครับเราจะมัด ทำหูหิ้วนะครับแบบนี้นะครับผมนี่เลยโอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับโอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ